เอาสำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับทางช่องเพชร หนองด่าน channel กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ทางช่องเพชร หนองด่าน channel เฮาก็ได้นำ ตัวเลข มาฝากพี่ฝากน้องสมาชิกคือเก่าเหมือนเดิม หลังหวยออกเนาะครับเนาะ เอา ก่อนอื่นก็ ต้อง ขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะก็บ่เข้าบันได อ่ะจะพานำสถิติที่ผ่านมาเบิ่งก่อนครับว่าออกตัวใดเนี่ยเรามาในรูปแบบใดของเฮามีอย่างเนี่ย นี่ครับผม รางวัลที่ออก สี่ สี่ หกสาม แล้วก็หนึ่งสี่ครับผม หกสามนี่เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ ทางช่องเฮามีตัวได้แนวสันว่าโอ้ยต้องขออภัยครับผมบ่เข้า ได้แค่เสียวเนาะครับเนาะมีแค่หาสามล่าง แล้วก็หกสี่บน <laughs> โอ้ เพิ่นออกหกสามหอมีหาสามกับหกสี่ ส่วนหกสามสามหกมาอยู่ เลข ชุดสามตัวต้นครับผม มาอยู่พี่เนาะครับเนาะหกสามของคนมีของเฮามีสามหกอยู่ไกลเคียง ส่วนเลขวิ่งเฮากับบ่เขาครับผมต้องขออภัยสมาชิกทุกคนเนาะครับเนาะนี่คือสถิติงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาครับผมต้องขออภัย พี่น้อง สมาชิกทุกคนนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้เฮามา ขอแก้มือมา คำนวณมาฝากพี่ฝากน้องใหม่ครับผมคืองวด วันจันทร์เนาะครับเนาะอ่ะลองติดตามกันเบิ่งครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะติดตามกันเบิ่งว่า <coughs> มันสิ มีบ่มีมาแบบใดครับผมงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับผม เพราะว่า ทางช่องได้คำนวณ ตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องสมาชิกคือเก่าครับผม อ้าวสำหรับชุดสองตัวบน คู่แรกเนาะครับเนาะ ต้องให้ สมาชิกนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทางช่องเฮาก็ นำ เสนอเป็นแค่เพียงแนวทางครับผม เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่สามารถการันตีได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่มีผู้ใดรู้ครับอ่ะ สามศูนย์เจ็ดสี่ แปดหนึ่งอ๋อต้องขออภัยเสียงรบกวนเนาะครับเนาะ ทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเพิ่นประกาศข่าว เพราะว่าคลิปเฮาอัดตอนเช้าเนาะครับเนาะ คงจะบ่ว่ากันคงจะเข้าใจ อ่ะ สามศูนย์เจ็ดสี่แปดหนึ่งแล้วก็ ห้า หก เก้า สองครับผมนี่คือชุดสองตัวบนงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม <coughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทางช่องเราก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตาม รับชมนะครับเนาะและสมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมใหม่หรือเพิ่งเปิดมาพอ สำหรับผู้บ่มีสูตรนะครับ ก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์น่าสนใจก็อย่าลืมครับผมให้กำลังแรงใจด้วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผมและอย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปมาใหม่ทุกงวดจากทางช่องเฮาเนาะครับเนาะ ว่าทางช่องเฮาก็นำเสนอทุกคลิปทุกงวดบ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยลาวแนวทางหวยรัฐบาลครับผม อ่ะทีนี้ก็มาชุดสามตัวต๊ด หก เก้า สอง หนึ่งแปด ห้าแล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สี่ครับผม <coughs> นี่คือชุดสามตัวตดเนาะครับเนาะนำมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นประจำคือเก่าครับผม อ่ะสำหรับชุด สองตัวล่าง <coughs> คู่แรกครับผมหกศูนย์ เก้าเจ็ด สี่สอง หนึ่งห้า แล้วก็สามแปดครับผมนี่คือชุด เลขล่างสำหรับแนวทางว่าล่างงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะ ทางช่องได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องสมาชิก คือเก่าครับผม ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ที่นี่ก็ จะนำเสนอ ความคิดเห็น <laughs> จากทางช่องเฮาเนาะครับเนาะคือเก่าครับ ว่า มักตัวใดแน่ แต่ว่าสมาชิกเห็นต่างกับบ่เป็นหยังครับผมคนเฮามักบ่คือกันเนาะครับเนาะ อ่ะทางนี้ช่องก็ขอวงไว้ที่ สามศูนย์หนึ่งแปดนะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวต้นขอวงไว้ที่ หนึ่งแปดห้า ส่วนชุดสองตัวต้นขอวงไว้ที่ เก้าเจ็ดแล้วก็สาม แปดครับผมนี่ มีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์พูดคุยกันครับผมนี่ แลกเปลี่ยนความรู้หรือติชมทางช่องเฮามาได้ครับผมยินดีรับฟัง ยินดีปรับปรุงเนาะครับเนาะและอยากได้คำชี้แนะแนะนำ <coughs> อีกหลายครับผม เพราะทางช่องเฮาก็ยังเป็นช่องน้องใหม่ กำลังปรับปรุงช่อง ฟังไปนำประสบการณ์ไปนำเรียนรู้ไปนำเนาะครับเนาะ <coughs> ว่ากันไปครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวยุคใหม่เนาะครับเนาะ อ่ะทีนี้ก็มาถึงคิว ตัวเด็ดตัวเด่น <laughs> เลขวิ่งครับผม วิ่งสามารถนำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ งวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับผม ให้ไว้สองตัวครับผม หนึ่ง สามครับผมวิ่งบนล่างได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างสามารถนำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผมสำหรับ สมาชิกผู้ใดที่คิดว่า <coughs> ตัวเลขนาซีมาเนาะครับเนาะอ่าคิดว่ามันน่าจะมานี่ก็อ่ะลองนำไปพิจารณาเสี่ยงโชคเบิ่งครับผมขอให้โชคดีโชคมันทุกคน นี่คือ ตัวเลขคำนวณ ที่ทางช่องได้นำมาฝากพี่ฝากน้องสมาชิก สำหรับงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมมีความคิดเห็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมติชมได้ <coughs> เป็นไปได้ก็อยากให้ถูกเนาะครับเนาะอยากให้โชคให้หมานทุกคน <coughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ มีประมาณนี้ครับผมขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมหรือเป็นกำลังแรงใจกัน ด้วยดีตลอดมาครับผมขอบพระคุณหลายๆ <coughs> สำหรับสมาชิก หวยลาวนะครับอ่ะ บอกว่าหวยลาวหวยไทยก็ให้กำลังใจกันได้ดีขอบพระคุณหลายๆครับสมาชิกผู้ที่เขามารับชมใหม่ครับอย่าลืมครับผม กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเฮ้าเนาะครับเนาะ อ่ะว่ากันไปครับผม กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ทางช่องเพชร หนองด่าน channel ครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผมพบปะกันใหม่คลิปหน้า รอลุ้นกันหลัง มาเจอกันคุยกันหลังหวยออกครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ในส่วนนี้นะครับพร้อมกับทางเทศบาลตำบลนาตาลได้แจ้งประชาสัมพันธ์ในส่วนของการเสียภาษีนะครับเสียภาษีต่างๆในปี ในบัดนี้เป็นต้นไปนะครับดังนั้นถ้าหากผู้ที่ได้ติดต่อ